อ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่ขาสวัสดีนะคะปุ๊ก Pusitarr มาอีกแล้วค่ะ อีกหนึ่งรายการ อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม นะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายลูกค้าฟังก่อน ก่อนอื่นขออนุญาตนั่ง เห็นชัดใช่ไหม
ตรงนี้มาฝั่งนี้หน่อย
โอเคปะ อ่ะสูงไปปะไม่สูงใช่ไหม
ฮะ
สูงไปปะได้ใช่ไหมอ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่ขาโอเค
ได้แล้ว ได้
นะคะอีกหนึ่งรายการที่ขายดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่หลายปีแล้วไม่ได้ไม่ได้มาเปิดเอ่อรีวิวให้พี่ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นขายาว skinny ของผู้หญิงนะคะขายาว skinny ของผู้หญิงงานเกรด C นะคะเกรด C จริงๆแล้วมันสวยมากค่ะเดี๋ยวบอกเลยคือมันแบบตำหนินิดๆหน่อยๆอ่ะพี่หนูเคยเปิดรีวิวก่อนหน้านี้นะคะแล้วหนูเอามาใส่หุ่นให้พี่ๆดูให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยเวลาใส่จริงแล้วอ่ะเราเรายกดูมันอาจจะเอ้ยทรงมันอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมพอใส่จริงแล้วมันสวยมากคือบางตัวเป้ามันย่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยพี่คือตัวนี้นะยกมัดอ่าหนึ่งมัดมียี่สิบตัวใช่ไหมสามร้อยห้าสิบบาทเองพี่คิดดูดิสามร้อยห้าสิบบาทตกเฉลี่ยตัวละสิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาทแต่ถ้าพี่ซื้อสามมัดอะหนูลดให้พี่เหลือพันเดียวอะสามมัดหนึ่งพันสามมัดหนึ่งพันจำง่ายๆขึ้นใจเลยสามมัดหนึ่งพันคือตกเฉลี่ยตัวละสิบหกบาทอะพี่สิบหกบาทแบบลูกค้าเอาไปขายเท่าไหร่สามตัวร้อยนะคะเยอะมากเลยนะงานตัวนี้ที่ลูกค้าเอาไปแบบบางคนเอาไปคัดหัวขาย คัดหัวขายสี่สิบห้าสิบบาทก็มีพี่แล้วเหลือแบบ เอ่อธรรมดาธรรมดากลางๆก็ขายสามตัวร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ได้กำไรไม่มีขาดทุน เนาะตัวนี้จะเป็นมัดเล็กชุดเล็กสำหรับลูกค้าที่แบบว่า เอ่อ งบน้อยอยากได้จำนวนน้อยๆไม่อยากได้ยกกระสอบไม่อยากได้ยกแบบอ่ากระสอบใหญ่เนาะเพราะกระสอบเกาหลีเนี่ยมันจะเป็นกระสอบไซส์ใหญ่นะคะร้อยกิโลมันจะไม่มีกระสอบเล็กเหมือนงานอเมริกานะคะลูกค้าอยากได้กระสอบอ่าลูกค้าไม่อยากได้ยกกระสอบก็จัดแบบนี้เลยพี่จ๋าหนึ่งมัดมียี่สิบตัวสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองอ่ะถูกมากพี่นะคะแล้วซื้อสามมัดคือหนูลดให้เหลือพันเดียวอ่ะสามมัดหนึ่งพันสามมัดหนึ่งพันพี่จ๋านะคะสามมัดเหลือหนึ่งพันใครอยากได้มัดที่หนูเปิดไลฟ์ก็แจ้งได้นะคะแจ้งได้ไม่รวมส่งนะคะตัวนี้จะไม่รวมค่าจัดส่งนะคะสินค้าหนูขายเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วนะคะจะไม่รวมค่าจัดส่งนะคะไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะลูกค้าโอนค่าสินค้าไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะลูกค้าโอนค่าสินค้าส่วนค่าส่งพี่จ่ายกับขนส่ง หน้าบ้านพี่ได้เลยนะคะ ตอนที่ขนส่งไปส่งให้ของให้พี่ พี่จ่ายค่าส่งกับขนส่งได้เลยหนูบอกเลยว่าค่าส่งถูกมากค่ะ พี่จะซื้อมัดเดียว พี่จะซื้อสองมัด พี่จะซื้อสามมัดก็ค่าส่งเท่ากัน นะคะ ค่าส่งเท่ากัน พี่ซื้อมัดเดียวก็ค่าส่งแปดสิบบาทร้อยหนึ่งเท่ากัน พี่จะซื้อสองมัดก็ค่าส่งแปดสิบบาทร้อยหนึ่งเท่ากัน พี่ซื้อสามมัดก็ค่าส่งเท่ากัน <laughs> นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ขนส่งแบบอ่าแฟลตหรือเคอรี่อะไรอย่างงี้นะคะ ที่เขาจะไม่ได้ชั่งกิโลเนาะเขาจะคิดเป็นแบบค่าส่งเหมาอะไรอย่างงี้นะคะ ซื้อมากซื้อน้อยเอาค่าส่งเท่ากันนะคะ อาจจะซื้อสี่มัดอาจจะเพิ่มมานิดนึง อาจจะร้อยห้าสิบบาทสองร้อยอะไรอย่างงี้นะคะ ซื้อห้ามัดก็ร้อยห้าสิบบาทสองร้อยเท่ากัน <laughs> ซื้อเท่าไหร่ก็ค่าส่งเท่านั้นนะคะ ประมาณนั้น ค่าส่งถูกค่ะพี่ ถ้าเป็นยี่สิบตัวแบบนี้นะคะยี่สิบตัวแบบนี้ประมาณ ประมาณสิบ สิบ สิบกิโล ถ้าส่งเคอรี่ส่งแฟลตคือพี่โดนค่าส่งบานนะ หนูบอกเลยนะ ถ้าพี่อยากให้ส่งแฟลตส่งเคอรี่ หนูบอกเลยว่าค่าส่งแพงมากนะ เออ ขนส่งที่หนูใช้อะค่าส่งถูกมากนะพี่นะ ถูกมากๆเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ยไปส่งขนส่ง เคอรี่แฟลตเจนทีอะไรพวกเนี้ยนะ เผลอๆพี่โดนค่าส่งสองสามร้อยนะ อันเนี้ย เออ มัดเดียวนะ อันเนี้ย หนึ่งมัดสองมัดสามมัดก็ค่าส่งเท่ากันนะคะ เริ่มที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันถูกมากนะคะพี่ขา ขายาว skinny เกรด C จะเป็นยังไงงานประมาณไหนนะ ต้นทุนตัวละสิบเจ็ดบาท สามมัดเหลือ หนึ่งพัน ตกตกแล้วเหลือตัวละสิบหกบาท ถูกที่สุดในปัตตภีพี่จ๋าไปหาที่ไหนได้งานราคานี้โอเคไหมนะ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> มาดูรีวิวกันค่ะ เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ ก่อนที่จะทำมัดนะคะพี่ขาก่อนที่จะทำมัดนะคะอ่ะดูกันไปค่ะนะคะ ก่อนที่จะทำมัดนะคะ น้องๆก็จะเช็คนะคะ เช็ครายละเอียดของกางเกงนะคะ มีซิปก็เช็คซิป มีเป้ากางเกง มีเป้าทุกตัวแหละ เช็คซิป เช็คเป้า เช็คกระดุมนะคะ เช็ครายละเอียดให้ ยิงป้ายให้ทุกตัว ป้ายพี่สามารถเขียนไซส์พี่จะทำอะไรก็ได้ เขียนไซส์เขียนราคาแล้วแต่พี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท โปรโมชั่นสามมัดเหลือพันเดียว โปรโมชั่นสามมัดเหลือพันเดียว ใครรับกี่มัดแจ้งแอดมินทาง ไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย ใครรับกี่มัดแจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย นะคะ ใครรับกี่มัดแจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอไลน์นี้แล้วแจ้งทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย รับมัดเดียวก็สามร้อยห้าสิบบาท รับสองมัดเจ็ดร้อยบาทค่ะ รับสามมัดเหลือพันเดียวนะคะ รับกี่มัดพี่ก็แจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย ตัดให้ดูกันสดๆจ้ะนะคะงานที่เราทำมัดให้ดูกันเลยนะคะ ว่าประมาณไหนนะคะ หนึ่งมัดมียี่สิบตัว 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 สวยไหม สวยมากนะคะ สวยไหมแม่คะ สวยค่ะ <laughs> ใครไม่ชมชมตัวเอง ขาเต๋อขา ขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าตัวนี้จะเป็นแบบขาม้าเอวต่ำจะไม่มีนะคะ เพราะว่างานเกาหลีมันก็จะเป็นแฟชั่นเกาหลีใช่ไหมแฟชั่นเกาหลีสไตล์เกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นขาเต๋อเต๋อม้าเต๋อเต๋ออะไรประมาณนี้นะคะ งานสวยค่ะเกาหลีนะคะ เป็นอ่าผ้ายืดนะคะผ้ายืดใส่เสร็จปั๊บก้านคอคนข้างๆได้เลยจ้ะจัดไปนะคะนี่เอวนะคะจะเป็นเอวกลางเอวเอวกลางเอวสูงประมาณนี้ปนกันนะคะ ไซส์ก็จะปนกันนะคะ ไซส์ก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบหกจนถึงสามสิบสองไม่เกินนี้นะคะ ไซส์ใหญ่กว่านี้อาจจะไม่มีค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นงานเกาหลีเนาะพี่ก็เห็นอยู่คนเกาหลี หุ่นอย่างกับไม้เสียบนะคะเราขายเป็นแบบวัยรุ่นบ้านเรานะคะวัยรุ่นบ้านเรานะคะ
ดูการสอนตีกลองโดยไม่ใช้ Wi-Fi แล้วร็อกให้สุดแรงแบบไม่มีสะดุด
ตัวละสิบเจ็ดบาทถูกไหม ถูกมาก
ลองใช้ YouTube Premium ฟรี
นะคะ แบรนด์ต่างๆก็จะเป็นแบรนด์ของทางฝั่งเกาหลีนะคะ ไซส์ก็จะเป็นไซส์ทางฝั่งเกาหลี สไตล์ก็จะเป็นสไตล์ของเกาหลี แฟชั่นก็จะเป็นแฟชั่นเกาหลี ที่สำคัญคือต่อให้ราคาถูกงานถูก เราก็ไม่แยกออกนะคะ นี่เลยพี่จ๋างานอ่า deadstock ป้ายห้อย มือหนึ่ง นะคะ ใส่ปนไปให้ลูกค้าเลย พี่จะได้เอาไปคัดหัว เอาไปขาย เอาไปทำราคา นะคะ เอาไปเอาไปขาย เอาไปทำราคา เนี่ยพี่ดูดิตัวสิบเจ็ดบาท สวยปะล่ะ สามร้อยห้าสิบ สามมัดพันเดียว สวยไหม สไตล์ขัดขาด เต๋อเต๋อ ลูกค้ามาซื้อเยอะนะคะ ลูกค้ามาซื้อเยอะมาก ไม่ต่ำกว่าคนละสามสิบมัดค่ะ พี่จะซื้อมัดเดียวก็ได้นะสามร้อยห้าสิบ พี่จะซื้อสองมัดก็ได้ สามมัดหนูก็ลดให้ไปเลยพันหนึ่งนะคะ ดูนะคะ เอประมาณสามสองสไตล์ขัดเข่า สไตล์ขัดเข่าสวยไหมสวย นะคะ สไตล์ขัดเข่าดูดิ สวยมาก แล้วเป็นแบบสีดำเต๋อๆอ่ะ ขาเต๋อๆอ่ะ ขาเต๋อๆอ่ะ สวยมากเลย เออสิบเจ็ดบาทหาไหน อืม ดูต่อนะคะ ดูต่อ ผ้ายืดค่ะผ้ายืด นะคะผ้ายืด ค่ะเดฟค่ะ กระบอกตรงค่ะ กระบอกเล็ก skinny ค่ะเต๋อแฟชั่นเกาหลีพี่จ๋าอู้ยสุดๆแล้ว ถูกที่สุดในปัตตภีสิบเจ็ดบาทเนี่ยดูดิ แล้วสามารถได้ลดเหลือพันหนึ่งอ่ะ ตกเหลือตัวละสิบหกบาทอ่ะดูดิ เนี่ยพี่ดูดิ นะคะ ยิงป้ายให้ ลูกค้าเอาไปเขียนไซส์ได้เลย สีดำ สไตล์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาดไม่ขาดปนกันนะคะ ลูกค้าไม่สามารถระบุได้นะคะ สินค้าขายยกมัดจะไม่สามารถระบุได้นะคะ เราจะคละกันให้ในมัดนะคะ ลูกค้าจะระบุไม่ได้นะคะ อย่างเช่นขอไซส์เท่านั้นเท่านี้ ขอแบบไม่ขาด ขอแบบขาดขาด ขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระบุไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราขายราคาถูกถูกค่ะพี่คะ ถูกมากนะคะ ระบุไม่ได้นะ จัดให้คลาไซส์เลย ขายมาเนี่ย งานตัวเนี้ยสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย น่าจะเกินห้าหมื่นมัดแล้วมั้งเนี่ย เยอะมากค่ะคุณพี่ หนูขายมาเยอะมากค่ะ เยอะมากๆเลย แต่ไม่ค่อยมารีวิวแค่นั้นเอง เพราะว่างานมัน งานมันสวยมันก็ขายได้ตัวมันเองเนาะ ไม่ต้องรีวิวบ่อยๆ เออ นะคะ สไตล์ขาดขาด สไตล์ขาดขาดสวยๆนะคะ สไตล์ขาดขาดสวยๆ ไซส์ที่เยอะสุดๆในในมัดก็ส่วนใหญ่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ คือ คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มันเป็นแบบเหมือนไซส์ปกติของ ของคนเกาหลีอะ เออ นะ เนี่ย แบรนด์ก็ไม่เอาออกนะคะ เจอแบรนด์ตัวไหนไม่เอาออกไม่คัด ไม่คัดแยก จัดไปให้เลย Giordano คนไปเลยค่ะ ใครชอบมันนี้ถูกใจมันนี้อยากจะรับก็แจ้งได้ค่ะ แจ้งได้นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ไม่รวมส่ง สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองพี่ค่ะ สามารถเหลือ หนึ่งพันจ้ะ มาเปิดรีวิวให้ดู ลูกค้าที่ซื้ออยู่ประจำจะรู้กันอยู่แล้ว งานสวยขนาดไหน สวยมากแค่ไหนนะคะ นะคะ งานเกาหลี แบรนด์เกาหลี ป้ายเกาหลี ตัวอักษรก็เกาหลี อยากให้อ่านภาษาเกาหลี อ่านไม่ออก ขาเดฟๆสวยๆผ้ายืดจ้ะพี่ ราคาถูก ตัวละสิบเจ็ดบาท นะคะ งานสวยๆ อ่ะ ป้ายยิ้มค่ะ ป้ายยิ้ม ใครตามหา ใครอยากได้ ขายได้ราคานะคะ ป้ายยิ้มนี่เขาขายกันได้ราคานะคะ ถามว่าเราแยกออกไหม เราก็ไม่ได้แยกนะคะ ไม่ได้แยก ปนๆไปเลยจ้ะ โอเคไหม สวยมากค่ะ สิบเจ็ดบาท คุณพี่ สามร้อยห้าสิบบาท ไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะ โอนค่าสินค้าค่ะลูกค้าขานะคะ มีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ส่งของทุกวันค่ะคุณพี่ คือวันอาทิตย์ถ้าขนส่งเปิดนะ หนูก็จะไปส่ง แต่คือขนส่งมันหยุดทุกวันอาทิตย์ไง หนูก็เลยส่งของแค่จันทร์ถึงเสาร์ <laughs> ไซส์ดีงานดีค่ะ งานสวยค่ะ ดูได้เลยนะคะ นี่คือตัวละ สิบเจ็ดบาท ซื้อสามมัดเหลือ หนึ่งพัน ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ สิบหกบาท ถูกไปอีก รับกี่มัดแจ้งเลย หนูบอกเลยลูกค้าที่ร้านซื้อกันเกิน เกินคนละ ยี่สิบสามสิบ มัดอะ สวยมากๆ สวยมากๆค่ะพี่ นะคะ สไตล์แบบนี่เอวสูงนะเอวสูงนะใส่แล้วเต๋อนะเออใส่แล้วเต๋อนะคะ เนี่ย สิบเจ็ดบาทใส่แล้วดูแพงอ่ะมีที่ไหนอ่ะเนี่ยดูดิสิบเจ็ดบาทใส่แล้วดูแพงอ่ะดูเต๋อดูแบบ สวยขึ้นมาทันทีเลย ราคาถูกนะคะพี่ดูพี่ดูงานได้เลยนะคะ มัดอื่นๆก็ไม่ต่างกันค่ะพี่ประมาณนี้แหละ เอวยืดเอวยืดขาจ้ำโอ๊ยขาจ้ำเนี่ย ราคาโคตรแพงเลยมาอยู่ในตัวสิบเจ็ดบาทเวลาพี่ได้ไปนะพี่ก็ไปแยกเอานะเพราะว่าเวลาน้องๆมันทำน้องมันก็ไม่ค่อยแยกนะคะจัดไปเลยสิบเจ็ดบาท ถูกนะ ใส่ดีนะตัวนี้เป็นขาจ้ำผู้ชายด้วยนะ ดูดิ เอวยืดเอวยืดเอวยืดงานใหม่มือหนึ่ง นะคะป้ายยังอยู่ ป้ายยังอยู่ยังไม่ได้ดึงออกเลยนะ เนี่ยป้ายยังอยู่นะคะ งานเกาหลี ไซส์ M ไซส์ M นะคะงานใหม่มือหนึ่งนี่ขนาดงานมือหนึ่งนะพี่ดูสีดิ เขาทำฟอกๆบอกแล้วว่าพี่ต้องเข้าถึงแฟชั่นเกาหลีให้ได้ พี่ต้องเข้าให้ถึงแฟชั่นเกาหลีนะคะ เอวสูงนะคะเอวสูงขาเต๋อค่ะเอวสูงขาเต๋อ ยี่สิบตัวทำไมกูรีวิวนานจังเลยวะ เอวสูงขาเต๋อๆนะคะสวยไหมสวยมากคุณพี่ จัดค่ะสามารถเหลือพันเดียวให้ไว เอวสูงอีกแล้วค่ะเต๋อๆสวยๆอุ้ยสิบเจ็ดบาท นะคือยีนอ่ะมัน never die นะพี่ยีนอ่ะมัน never die นะมันไม่มีวันตายพี่ใส่เมื่อไหร่ก็ได้ปีนี้ไม่ใส่พี่จะใส่ปีหน้าก็ไม่เชยนะคะเนี่ยดู สวยมากค่ะคุณพี่ขาสวยมากนะคะ สิบเจ็ดบาทค่ะ ดูได้เลยนะคะสภาพดี นะ พี่ดูสิสิบเจ็ดบาท ตัวนี้เอวประมาณสักสามสามสองสามสี่นะคะแต่เต๋อไปค่ะลุย จะบอกว่าลูกค้าปูซื้อไปขายเนี่ยเขาเอาไปเปิดไปไป ตัดมัดแล้วเขาก็แยกนะเขาก็ไม่ได้ขายราคาเดียวกันทั้งยี่สิบตัวนะพี่คือบางตัวเขาก็ขายแปดสิบนะ บางตัวเขาก็ขายแปดสิบนะบางตัวเขาก็ขายห้าสิบกว่าบาทนะบางตัวเขาก็ขายสามห้านะอ่าพี่เอาไปแยกเอานะคะแต่ต้นทุนในมัดคือมันเท่ากันราคาเท่ากัน ราคาขายของแต่ละคนอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะคะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ขายราคาไม่เท่ากัน อยู่ที่ความสามารถอยู่ที่ช่องทางนะคะทั้งที่ต้นทุนกางเกงราคาเท่ากันทุกตัว แต่ช่องทางในการขายและความสามารถในการขายของลูกค้าแต่ละคนไม่เท่ากัน นะคะสั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือเพจ Facebook แคปหน้าจอไลน์นี้ได้เลย นะคะแล้วแจ้งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยหนูบอกเลยว่าสวยมากค่ะพี่นะคะ โอเค ฝากไว้กับรีวิวไลฟ์นี้นะคะ
ในลูกค้า เอฟ มันนี้
อ่ะใครรับมันนี้แคปมาจากหนูจ๋าลูกมัดนี้ลูกค้ารับแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราแยกออกนะคะอ่ะใครอยากได้มัดใหม่นะคะใครอยากได้มัดใหม่แจ้งเลยอ่าหมอพี่ฝากช่วยยกให้พี่ดูหน่อยค่ะหนูให้ดูจ้ะมัดอื่นๆก็สวยคุณพี่นี่นะคะ งานที่เราทำมาเสร็จแล้ว สวยทุกมัดค่ะ ดูสีได้เลยนะคะ ดูสีได้เลยค่ะ ดูงานได้เลยค่ะอุ๊ยนะคะ ดูสีได้เลยดูงานได้เลยสวยมากคุณพี่ค่ะอ่ะพี่ขออีกสักมัดใช่ใช่สามร้อยพี่ลูกค้าซื้อกันคนหนึ่งอ่ะ
รับรีวิวรวมสามมัด ไม่ตอบ
เนี่ย โอ้โห สวยค่ะ อ่ะโอเคลูกจ๋าโอเค อ่ะ ไลฟ์นี้นะคะ หนูขอตัวปิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรายังมีงานยกมัดเกรด B เกรด C งานชาย งานหญิง งานบอยอีกหลาย หลายรายการที่หนูจะมาเปิดมาตัดให้พี่ดูวันนี้กันไปเลยนะคะ วันนี้ไปเลยวันนี้หนูว่างหนูจะตัดให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะกับรีวิวไลฟ์ถัดไปนะคะ ไลฟ์นี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ขา สวัสดีค่ะ